สวัสดีชาวราศีพฤษภทุกท่านนะครับ ก็ขอทำนายดวงชะตาความรักของชาวราศีพฤษภตั้งแต่วันที่ 15 ถึง 31 มกราคมนะครับ ว่าจะเป็นเช่นไร และนี่ก็เป็นการทำนายดวงทั่วๆไปนะครับ ไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่ง ซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้นะครับ และสำหรับใครนะครับที่ต้องการดูดวงส่วนตัวกับผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับ รายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกันนะครับ ก็ฝากหอพักราชมงคลคลอง 6 แล้วก็คลอง 5 คลองหลวงด้วยนะครับ ท้ายคลิปก็จะมีโฆษณานะครับ ก็ตอนนี้ก็เต็มแล้วนะครับ ก็จะมีว่างเรื่อยๆนะครับ ทุกๆเดือนนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับไพ่ใบแรกของชาวราศีพฤษภครับเป็นพลังงานของการเปลี่ยนผ่านนะครับ8ไม้เท้าจะเห็นภาพของไม้เท้าที่กำลังพุ่งไปหาแสงสว่างพระอาทิตย์ท้องฟ้าเห็นไหมเหมือนกับปีที่ผ่านมาเนี่ยชาวราศีพฤษภหลายท่านเนี่ยค่อนข้างจะเจอปัญหาเรื่องของการที่เจอปัญหารุมเร้าแล้วกัน ปัญหาที่เหมือนกับ เขาเรียกว่าอะไรไม่เป็นไปตามแผนไม่เป็นไปตามที่จะคิดจะเจอทำให้สิ่งหลายท่านเนี่ยนะครับในปีที่ผ่านมาเนี่ยชาวราศีพฤษภหลายท่านเนี่ยเจอปัญหาเรื่องของการที่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะคนรักพลาดพรากคนรัก ขาดการติดต่อคนรักเดินจาก หรือความรู้สึกที่ปัญหาเรื่องของการงานที่ไม่เห็นทางเป้าหมายไม่เป็นตามทางรู้สึกดีๆไม่เป็นไปตามที่คิดที่ตั้งใจอ่ะ แต่8ไม้เท้าที่นี้หมายความว่าในต้นปีของวันที่ 15ถึง31 มกราคมเนี่ยชาวราศีพฤษภหลายท่านมีโอกาสที่จะเป็น8ไม้เท้าคือ เริ่มเห็นหนทาง เริ่มเจอการเปลี่ยนผ่านเริ่มผ่านพ้นปัญหา เริ่มเห็นหนทางในทางที่เฮ้ยเริ่มเจริญงอกงามมากขึ้นเริ่มมีกราฟชีวิตที่พุ่งขึ้นมากขึ้น ทำให้ดวงชะตาของชาวราศีพฤษภช่วงนี้นะครับในวันที่ 15ถึง31 มกราคมเนี่ย พุ่งนะกันดวงพุ่งแรงดวงแรงในการที่มีโอกาสแปดไม้เท้าติดต่อสื่อสารทางไกล นะครับติดต่อสื่อสารราบรื่นก้าวหน้าเรื่องของความสำเร็จความงานการงานนะครับการวางแผนการตั้งใจตามเป้าตามหมาย ส่วนความรักเนี่ยมีไพ่ของการที่เป็นเหมือนกับ8ไม้เท้าขึ้นมา คนรักกลับมาติดต่อคนรักกลับมาพูดคุยคนรักกลับมา8ไม้เท้ากลับมาแก้ไขปัญหาเพราะเขารู้แล้วว่า1ดาบ เขาเริ่มรู้แล้วว่าปัญหาที่เขาทำให้กับคุณเนี่ยมันทำให้เขาเนี่ยเสียคุณไปจริงๆเช่นภาพของดาบที่กำลังตัดสิ่งแหวกว่ายกลางอากาศและเหมือนกับมันพลาดพลาดจากกันไปมันทำให้คุณเนี่ย ไปเจอทางที่ดี ทำให้ความรักของชาวราศีพฤษภหลายท่านในปีที่ผ่านมานะครับมันเหมือนกับต่างคนต่างหลุดพ้นต่างคนต่างมีอิสระต่างคนต่างแยกย้ายไปด้วยดีแล้วเหมือนกับ มีความสุขความเจริญมากขึ้น ชาวราศีพฤษภในวันที่ 15-31 มกราคมเนี่ยก็เลยเหมือนกับคนที่เขาเรียกว่าอะไรปัญหาที่พบเจอเริ่มกลับมาคลี่คลายเริ่มกลับมาเห็นแสงสว่างเริ่มกลับมาเห็นทางออกคนรักจะกลับมาแก้ไขแก้ตัวเพราะเขากำลังจะเสียคุณไปจริงๆเขาทำร้ายคุณไปจนคุณเนี่ยจะตัดเขาแล้วนะจนมีพลังงานของไพ่ Queen of Pentacles เพราะชาวราศีพฤษภหลายท่านเนี่ยโดดเด่นเรื่องการที่เริ่มกลับมาหยิบจับอะไรที่เป็นเงินเป็นทองเริ่มกลับมามองถึงความสุขคุณค่าของตัวคุณเอง ทำให้ดวงชะตาของชาวราศีพฤษภหลายท่านในช่วงของวันที่ 15-31 มกราคมเนี่ยโดดเด่นเรื่องความมั่นคงมั่งคั่งและ การเปลี่ยนผ่านดวงพุ่งแรง ไปเจอการเงินไปเจอความสำเร็จ ไปเจอคุณค่านะครับ โดยเฉพาะเรื่องของการที่ได้รับผลพลอยได้รับผลรางวัล ส่วนความรักมีโอกาสพบเจอข่าวดี ดวงพุ่งแรง เจอข่าวดีในการที่เจอความรักที่มันจับต้องได้ คนรักเอาเงินเอาทองเอาคุณค่า เอาสิ่งดีกลับคืนมาให้กับคุณ ใครที่ไม่กลับไปเนี่ยหนึ่งดาบกับ The Queen of Pentacles ก็มีโอกาสพบเจอความรักที่ทางไกลทางออนไลน์ทางการงาน การติดต่อสื่อสารพูดคุย และนำพาความสำเร็จการเงิน The Justice งานมงคลงานแต่งงานคู่แท้รักแท้มาให้กับคุณ ถ้าไม่ The Justice หมายความว่าชาวราศีพฤษภหลายท่านเนี่ยนะครับดวงชะตาของคุณเนี่ย มันเหมือนกับได้รับสิ่งดีกลับคืนมา ได้รับความรักแท้กลับคืนมา หลายคนเริ่มปิดตาและเอาใจเนี่ยไปให้กับตัวเราเอง เริ่มได้พบเจอความรักของเรา เริ่มพบเจอการรักตัวเองมากขึ้น ถ้าไม่ The Justice หมายความว่าสิ่งดีๆเนี่ยเกิดขึ้นกับชาวราศีพฤษภดวงพุ่งแรงในที่นี้คือมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยให้การปกป้องให้การดูแล จนทำให้คุณเนี่ยพบ The Justice มีโอกาสพบเจอความรัก คู่แท้รักแท้จากแปดไม้เท้าคือต่างชาติต่างภาษา หรือทางไกลทางออนไลน์ก็ได้นะ ซึ่งเป็น The Justice คือการทำให้คุณลืมความทุกข์ลืมความเจ็บลืมปัญหาต่างๆเพราะเขาเข้ามาเสริมดวง เข้ามาเกื้อหนุนเข้ามาส่งเสริมสิ่งดีๆพบเจอความรักที่คู่แท้รักแท้ประมาณนี้ครับ พลังงานของไพ่ไปต่อมาก็เลยมีไพ่ของสามไม้เท้าหรือ Three of Wands ขึ้นมา จะโดดเด่นเรื่องของความที่ตั้งมั่นตั้งลงหลักปักฐานไม้เท้าสามอันเห็นไหม ชาวราศีพฤษภท่านก็เลยเหมือนกับการงานเนี่ยค่อนข้างจะมีความรู้สึกว่าเอ้ยเรากลับมาตั้งมั่นตั้งใจในการทำงานโฟกัสเรื่องงานเรื่องอนาคต หลายคนมีโอกาสเดินทางท่องเที่ยว หลายคนวางแผนชีวิตได้ดีมากขึ้นในช่วงต้นปีครับ ทำให้สามไม้เท้าหมายความว่าชาวราศีพฤษภหลายท่านเนี่ยโดดเด่นเรื่อง มีความมั่นคงมั่นใจมากขึ้น มีความรัก เข้ามาให้เราเลือกนะครับ มีข่าวดีเกิดขึ้นกับคุณดวงพุ่งแรง มีคนเข้ามารักเลือกอยากจะลงหลักปักฐานจะเป็นเจ้าของคุณ และทำให้คุณรู้สึกรู้ตัวเลยว่ามีคุณค่า ดูดีมีเสน่ห์จนเราสามารถเลือกได้เลยอะเพราะโปรไฟล์เรื่องของการงานการเงินค่อนข้างจะมั่นคงมากๆในช่วงของชาวราศีพฤษภหลายท่านช่วงต้นปีนะครับ ในช่วงของวันที่ 15 ถึง 31 มกราคมจนถึงไม่เกินสิ้นปีนี้ไม่เกินกลางปีนี้ด้วยซ้ำเพราะสิ่งที่ผ่านมามีไพ่แปดถ้วยใบต่อมา จะย้ำตรงนี้นิดนึงว่าเหมือนเขาเดินออกมาจากความเจ็บความทุกข์กับการทุ่มเทไปที่ผ่านมาเนี่ย เราเดินออกมาแล้วเราชนะ เดินออกมาแล้วเรามีค่า เดินออกมาแล้วเราดีขึ้น นะครับทำให้แปดไม้เท้าหมายความว่าคุณออกมาเพราะเราเคยทุ่มเทให้คนอื่นเราเคยเอาความรักความรู้สึกดีถ้วยดีๆเนี่ยไปวางตรงนั้นแล้วอะ จนพอคุณเดินออกมาแล้วสิ่งเหล่านั้นเนี่ยมันยังคงอยู่ครับแต่แปดไม้เท้าหมายความแปดถ้วยหมายความว่าคุณเดินออกมากับใส่ชุดสีแดงคุณกลับประสบความสำเร็จคุณกลับหลุดพ้นจากความทุกข์ความเสียใจ มันเป็นการที่เหมือนกับที่ผ่านมาเราเจ็บมาเยอะทุกข์มาเยอะ จากนี้ไป จะฟื้นคืน นะครับจะเจอดวงจันทร์จะเจอดวงใหม่จะเจอดวงชะตาที่เปิดรับ สิ่งดีๆดวงพุ่งแรงอะไรประมาณนี้โยกย้ายแล้วดีเคลื่อนไหวแล้วดีเปลี่ยนแปลงแล้วดีนะครับหลุดพ้นแล้วนะที่ผ่านมาอะไรประมาณนี้พอเราหันหลังให้กับสิ่งเหล่านั้นปัญหาเรื่องความรักเนี่ย Wheel of Fortune กลับมีสิ่งเหล่านั้นเนี่ยย้อนคืน มาทำสิ่งที่ให้คุณเลือก ย้อนคืนมาแก้ไขย้อนคืนมาแก้เวรแก้กรรม ก็เลยทำนายดวงชะตาของราศีพฤษภหลายท่านที่เลิกราหรือมีปัญหาความรักในปีนี้ มีโอกาสได้รับการติดต่อสื่อสารดวงพุ่งแรงมีโอกาสกลับมาแก้ไขแก้กรรมแก้เวรแก้สิ่งที่ไม่ดีแก้ปัญหาแต่คุณเองมีไพ่สองดาบคุณเองมีโอกาสที่จะไม่กลับไปแล้วเพราะสองดาบหมายความว่าเราเนี่ยเหมือนกับเจ็บมาเยอะเสียใจมาเยอะถูกทำร้ายมาเยอะขอเลือกที่จะปกป้องตัวเองบ้างแล้ว ถ้าไม่สองดาบหมายความว่าไทยก็ตามถ้าเกิดกลับไปก็จะดีขึ้นแต่ถ้าเกิดไม่กลับไปเนี่ย ก็จะพบเจอ The Chariot คือ อัศวินขี่ม้าขาวม้าศึกชัยชนะประสบความสำเร็จหรือต่างชาติต่างภาษาคนที่มีบุญพาวาสนาส่ง นำพาดวงพุ่งแรงความก้าวหน้า ความสำเร็จทั้งเรื่องงานงานการเงินความรักมาให้กับคุณนะครับจะพบเจอคนนั้นน่ะส่วนคนรักที่เลิกราหรือจากไปมี The Chariot หมายความว่าจะกลับมาแก้ไขและดีขึ้นกว่าเดิมกลับมาแก้ไขกลับมาทำดีขึ้น ไพ่ใบสุดท้ายครับคือพลังงานของไพ่ The World นะครับบทสรุปดวงชะตาชาวราศีพฤษภหลายท่านเนี่ย เป็นปีแห่งการที่ดวงพุ่งแรงมีความสุขมีความสำเร็จมีโอกาสได้ทำสิ่งใหม่ๆมีโอกาสได้เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆมีโอกาสได้เดินทางท่องเที่ยวต่างประเทศก็มีนะครับหรือว่าเดินทางท่องเที่ยวทำกิจกรรมต่างๆเปิดชะตาชีวิตดวงพุ่งในการที่ได้รับความสำเร็จการเงินการงานความรัก The World ทำให้คุณรู้สึกว่าปีนี้เป็นปีของคุณเลยนะชาวราศีพฤษภหลายท่านไพ่ใบต่อมาครับ เป็นไพ่ Oracle แนะนำชาวราศีพฤษภหลายท่านว่า The Tinder Box Soldier ครับอะไรที่เราเคยเจ็บบาดเจ็บล้มตายหรือว่าเสียใจมาที่ผ่านมาเนี่ย Ambition น่ะกลับมาเยียวยาตัวเองก่อนกลับมารักษาตัวเองก่อนถ้าเกิดใครยังไม่เจอยังไม่ดี ไพ่ใบนี้บอกว่าก็คุณยังอยู่กับยาพิษยังอยู่กับ toxic ยังอยู่กับพลังงานที่ไม่ดีอยู่พยายามเยียวยาตัวเองก่อนที่จะไปรับสิ่งดีๆดวงดีๆนะหลายคนพิมพ์มาว่าขอน้อมรับคำทำนายผมก็จะพิมพ์ว่าขออวยพรด้วยนะครับอันนี้ผมอ่านแล้วก็พิมพ์เองนะครับ ก็ขอบคุณชาวราศีพฤษภทุกท่านที่มาดูคลิปนี้นะครับฝากกดติดตามฝากกด subscribe ด้วยนะครับ ใครต้องการดวงส่วนตัวก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับฝากหอพักด้วยนะครับ
สวัสดีทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็มาดูหอพักของผมเองนะครับอยู่ที่ราชมงคลธัญบุรีนะครับแล้วก็คลอง5คลองหลวงนะครับ องค์การวิทยาศาสตร์นะครับแห่งชาตินะครับห้องก็จะมีเฟอร์นิเจอร์ครบแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับก็จะมีที่นอนนะครับแล้วก็เตียงให้แล้วนะครับโซฟาแอร์นะครับไมโครเวฟตู้เย็นนะครับ นี่ครับที่นอนก็ค่อนข้างจะใหญ่นะครับ6ฟุตนะครับผม แล้วก็เห็นไหมครับบรรยากาศค่อนข้างจะดีนะครับนี่ครับทีวีนะครับเคาน์เตอร์เก้าอี้นะครับตู้เสื้อผ้านะครับมีบิลให้เสร็จเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับก็ขอฝากด้วยนะครับผมหอพักของ5คลองหลวงนะครับซอยสุขสิรินะครับ ขอบคุณครับ